สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้จะพาทุกคนมาแนะนำเซตอุปกรณ์และการ์ด buff ให้กับตัวละครอย่างกาโร่ UR มาดูกันว่าใส่แบบไหนถึงจะโหด แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้ผมจะมาแนะนำเซตอุปกรณ์เนี่ยแล้วก็การ์ด buff นะครับให้กับตัวละครใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาในวันที่หนึ่งนี้นะครับนั่นก็คือกาโร่ UR เองนะครับใครที่รอตัวละครนี้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะมาแนะนำเซตที่โหดที่สุดให้กับกาโร่นะครับแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาท เพื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าฮันแม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากได้กาโร่ไวๆนะครับสามารถไปเติมได้ที่ยี่สิบสี่ Pay นะครับเรื่องมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ
A few moments later.
ครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องไปถอดตัวละครที่เก่าที่สุดนะครับในศูนย์ฝึกฝนก่อนนะตัวที่เก่าที่สุดของผมนะขออนุญาตเลื่อนหาสักครู่นะครับเก่าที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นโบรอสนะครับดังนั้นแล้วก่อนที่จะอำลาโกสึผมก็ต้องอำลาโบรอสก่อนปึ๊บโอ้ยเศร้าใจจริงๆไม่อยากถอดเลย <laughs> แต่ก็จำเป็นที่จะต้องถอดนะไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้จริงนะครับสองนะครับ ก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะทำการนะครับไปแนะนำอุปกรณ์เราก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโกเฮสึเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ดีนะครับเรื่องการรับ damage นะเพราะความสามารถของเขาเนี่ยคือโล่อมตะนั่นเองนะแต่ว่า damage เนี่ยเบาเหมือนตดหมานะครับดังนั้นเราอย่าไปหาเล่นนะไอ้เหี้ย <laughs> นี่ขนาด passive สองนะพลังห้าสิบสี่ล้านนะยังไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะแต่ในส่วนของโกเฮสึผมเนี่ยเลือดเกือบสามสิบล้านแล้วก็ยืนได้ก็เล่นได้นะครับดังนั้นอ่ะ อย่านะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมใส่เนี่ยคือผมใส่เพราะว่าทีมของผมเนี่ยมันไม่มีตัว buff speed เนี่ยผมเลยใช้เป็น เอช พี พลังไฟนะถ้า ใครอยากเล่นตัว เอช พี ให้โหดนะผมขอแนะนำนะเซตจักรกลนะหรือว่าเซตไออัศวินจักรกลอ่ะเอออันนั้นคือดีที่สุดแล้วนะครับเรื่องการรับ damage นะแต่ทีมผมเนี่ยมันไม่มีตัว buff speed ดังนั้นแล้วผมเลยใส่เป็นพลังไฟนะเผื่อใครสงสัยนะดังนั้นเราก็ต้องปลดอุปกรณ์มานะครับปึ๊บปลดไป ปลดไปนะครับในส่วนของการ์ด buff เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าต้องหาค่าอะไรบ้างนะแต่ผมขออนุญาตทำการปลดก่อนนะเพราะจะได้รีดาวไงเออคือแบบมันเศร้าใจจริงๆนะครับสำหรับโกเฮสึเนี่ยมา ขออนุญาตแนวทำการกดดู skill กาโร่ก่อนนะโอเคเลื่อนไปตอนนี้ข้อมูลของกาโร่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนี่งานเทจัดแล้วก็มาที่ข้อมูลเนี่ยครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเนี่ยครับจำไว้นะว่ามันเป็น เอช พี เนี่ยครับสองนะ skill combo สายฟ้าแลบเยโดโจมตีเป้าหมายทุกตัวห้าครั้งเนี่ยครับสร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเนี่ยแล้วก็ชำนาญทะลวงนะครับคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะมี damage แบบว่า True Damage ด้วยนะสำหรับกาโร่นะครับแล้วก็จิตวิญญาณนักสู้เพิ่ม เอช พี ถาวรนะครับแล้วก็ชำนาญหลบหลีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ล้าง stun ได้ด้วยนะเห็นไหมล้าง stun ข่มขู่แล้วก็ชำนาญ stun นะครับอ่ะ ปลุกไฟวิญญาณนะครับ passive นะครับเข้าสนามเนี่ยจะอะไรพ่ายเมื่อไม่ใช่โจมตี critical นะครับนานหกรอบนะแล้วก็จะได้รับอัตราต้านคีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะสะท้อนนะครับเมื่อติดบล็อกนะสะท้อน True Damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดอ่า skill หนึ่งก็ เอช พี นะครับ skill ต่างๆเนี่ยล้วนเป็น เอช พี หมดนะครับดังนั้นกาโร่ร่าง UR เนี่ยเดี๋ยวน้องๆจะมาถามผมอีกว่าใส่เป็นอะไรนะครับใส่เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับในส่วนของอุปกรณ์นะแต่เซตที่ดีที่สุดผมบอกเลยนะว่าเป็นเซตจักรกลนะถ้าสำหรับเซตสาย เอช พี เนี่ยสายเลือดสาย เอช พี ของเกมนะคือดีที่สุดนะครับจะเป็นเซตจักรกลนะแต่ที่ผมขึ้นรูปเนี่ยเพราะว่าผมไม่มีตัว buff speed นะในทีมของผมเนี่ยผมเลยใช้เป็นพลังไฟนะหรือว่าใครที่ไม่มีตัว buff speed ก็สามารถใส่เป็นพลังไฟแบบผมก็ได้นะแต่ว่าเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่มี buff speed นะย้ำนะครับถ้าไม่มี buff speed เนี่ยเซตพลังไฟจะทำให้เราเนี่ยได้เปิดก่อนนะสำหรับคนที่ไม่มีตัว buff speed เหมือนกันนะก็คือไม่มี speed กับไม่มี speed เนี่ยเจอกันเนี่ยพลังไฟจะเปิดก่อนเออนั่นแหละมันจะได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีตัว buff speed นะผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตจักรกลนะเพราะจะรับ damage ได้ดีกว่านะแล้วก็ใช้เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะแต่สำหรับเซิร์ฟใหม่เนี่ยพี่กูเล่นตั้งนานแล้วเนี่ยกระป๋องม่วงกูหมดเป็นพันแล้วแม่งกูไม่มี เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ทำไงดีพี่ก็สามารถใช้เป็น เอช พี Block เอช พี หรืออัตราลด damage หรือว่า เอช พี ต้านทานอะไรพวกนี้สามารถใช้ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าดีที่สุดนะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของการ์ด buff เนี่ย ก็คือผมจะแนะนำนะครับทางซ้ายมือเนี่ยให้เราเนี่ยทำการหา เอช พี แล้วก็โบนัส เอช พี นะโบนัส เอช พี เนี่ยสูงสุดจะได้สามแถวนะในหนึ่งใบนะจะได้แค่สามแถวนะไม่ต้องไปรีห้าแถวนะพี่แม่งผมรีสามแถวมานานแล้วนะผมจะหาโบนัส เอช พี ห้าแถวอันนี้ทำไม่ได้นะคือค่าสถานะซ้ำกันได้สูงสุดสามอันนะครับเออสามอันมันไม่มีแบบว่าโบนัส เอช พี ห้าแถวอันนี้ทำไม่ได้นะแต่ถ้าโบนัส เอช พี สามแถว เอช พี ปกติสองแถวอันนี้สามารถทำได้นะในส่วนของใบทางซ้ายมือนะในส่วนของใบทางขวามือเนี่ยที่เป็นรูป สายต่อสู้เนี่ยก็คือให้หานะครับ เอช พี แล้วก็เป็นพวกอัตราต้านทานเปอร์เซ็นต์นะครับผลต้านทานเปอร์เซ็นต์อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็น เอช พี ธรรมดานะครับส่วนใบล่างสุดเนี่ยจะเป็นพวกอัตราลด damage แล้วก็ลด damage โบนัสนะผมก็ได้ทำการนะครับรีการ์ด buff ไว้บางส่วนแล้วนะแต่ว่ากุญแจผมเนี่ยมันหมดนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่าผมทำจริงหรือเปล่าเดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งแนะนำกูมั่วปะวะแต่ตัวแม่งไม่ได้ทำแม่งไม่ได้โชว์ของอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะฟุบนี่โบนัส เอช พี สามแถวนะครับในส่วนของตัวละครเนี่ยที่ผมจะไปใส่ให้กาโร่นี่คือการ์ด buff นี้เลยนะผมใส่ไว้ที่กาโร่ล่างหนึ่งนะก็คือโบนัส เอช พี สามแถวนะอันนี้คือสูงสุดอยู่ที่สามแถวนะไม่ต้องไปหาห้าแถวนะมันไม่มีนะมันทำไม่ได้มันได้เต็มที่สูงสุดคือสามแถวนะครับแล้วก็ใช้เป็นใบ เอช พี นะไม่ใช่บางคนรีเสร็จแล้วพี่ผมแม่งได้แล้วโบนัส เอช พี สามแถวโคตรสุดอะพี่แต่แม่งเป็นใบโจมตีอันนี้ก็ไม่ได้นะ <laughs> คือต้องเป็นใบ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็หาโบนัส เอช พี สามแถวหรือจะเป็น เอช พี ธรรมดาสองแถวแล้วก็แต่ของผมเนี่ยมันเกลือไงมันก็เลยเป็นป้องกันสองอันเออ แล้วก็ค่ารองนะครับให้หาเป็นพวก เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็อันสุดท้ายนี่มันต้องลุ้นหน่อยนะอาจจะเป็นพวก เอช พี บางใบก็ออกโจมตีนะอันนี้ก็มีเหมือนกันนะบางใบก็เป็นป้องกันนะอ่ะใบขวาก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับหาพวกต้านทานผลต้านทานเห็นไหมผมก็จะมีอัตราต้านทานสองอันนี้ครับแล้วก็โจมตีสองแล้วก็เป็นผลต้านทานหนึ่งนะครับที่เหลือก็จะเป็นป้องกันเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ากุญแจผมหมดแล้วก็ค่าสุดท้ายเนี่ยผมเกลือเป็นนิดหน่อยเนี่ยก็เลยได้เป็นโจมตีมานะ <laughs> จริงๆถ้าเป็น เอช พี นี่จะสวยนะสำหรับใบนี้แล้วแล้วก็หากุญแจมาล็อกค่าสถานะรองเนี่ยแล้วก็ใบสุดท้ายที่ผมบอกเนี่ยก็คือจะเป็นพวกอัตราลด damage นะผมก็รีไว้ได้สองแถวนะครับแล้วก็เป็นอัตรา damage หนึ่งแถวแล้วก็ป้องกันอีกสองแถวแม่งติดป้องกันทุกใบเลยกูจะรั่วเนี่ยครับแล้วก็จะเป็น เอช พี ธรรมดากับ เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใบนี้ยังโชคดีอยู่นะที่ได้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเนี่ยแหละ ในส่วนของการ buff ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับใบทางซ้ายมือให้เป็นพวกโบนัส เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกอัตราต้านทานหรือว่าพวกผลต้านทานนะครับแล้วก็ใบนี้ก็จะเป็นพวกอัตราลด damage นะแล้วก็ทุกใบเนี่ยต้องเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับย้ำนะทุกใบคือ เอช พี เปอร์เซ็นต์ล้วนๆนะครับในส่วนของอุปกรณ์ก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยก็จะเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์เซตจักรกลเนี่ยสำหรับทีมที่มีตัว buff speed นะครับส่วนทีมที่ไม่มีตัว buff speed อะทีมสายฟรีอะเออผมย้ำเลยว่าทีมสายฟรีว่าพี่ตัว buff speed ผมแม่งไม่ได้ยัดการ์ดอัพดาวอะแล้วแม่งช้าแล้วแม่งน้อยอะพี่ก็สามารถใช้เป็นพลังไฟแบบผมได้นะแต่ผมก็ไม่แนะนำนะคือผมใส่ไว้คือทีมผมมันไม่ได้เล่นตัว buff speed มานานแล้วล่ะเออคือผมก็เลยใส่เป็นพลังไฟ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนถ้ามันไม่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์จริงก็จะเป็นพวกบล็อกอัตราลด damage หรือว่าต้านทานก็สามารถทำได้นะครับนี่ก็คือของนะครับที่ผมได้ทำการเตรียมให้กับกาโร่ UR นะครับส่วนโกคัตสึเนี่ยผมก็ต้องถอดทิ้งนะครับแน่นอนนะครับมันเป็นอาหารให้กับกาโร่ชั้นดีนะเพราะเป็นตัวละคร เอช พี เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนั่นเองเนี่ยแล้วก็ถ้าเอามาใส่เนี่ย ใส่ทั้งโกใส่ทั้งกาโร่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะแต่ทีมของผมเนี่ยมันไม่สามารถถอดแฟตได้เพราะว่าคอมันจะไม่ครบนะครับแล้วก็ไม่สามารถถอดคิงได้เหมือนกันคอก็ไม่ครบนะครับดังนั้นแล้วมันไม่มีพื้นที่นะผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องถอดโกเคสึนะผมก็ต้องอำลาโกเคสึนั่นเองนะเพื่อที่จะใส่กาโร่ให้โหดเองนะเป็นยังไงบ้างครับกับเซตอุปกรณ์ที่ผมได้ทำการแนะนำไปนะบอกเลยว่าเซตเนี่ยคือแบบว่ายืนสิบ turn ตึงๆอ่ะเออยืนสะท้อนบุมบัมบุมบัมนะครับอย่าลืมนะครับใครที่รอตัวละครนี้ก็ขอให้โชคดีในวันที่หนึ่งนะไม่ต้องล้างตู้กันนะเพราะว่าการล้างตู้เนี่ยมีไว้ให้ผมคนเดียวก็พอนะผมก็ได้ทำการแนะนำเซตอุปกรณ์แล้วก็การ์ด buff ให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม